สวัสดีครับ ผมเต้ยจาก Where to Run นะครับ วันนี้นะครับจะเป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับคำแนะนำในการพัฒนาการวิ่งทำอย่างไรจะทำให้คุณวิ่งได้เร็วขึ้นนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามมาโดยตลอดว่า เอ๊ะ เราวิ่งมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้วิ่ง สามารถวิ่งได้เร็วขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมเชื่อนะครับว่าหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้เนี่ย ฟังแล้วอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย เฮ้ย เอ็งเป็นใครวะเอ็งจะมาสอนข้า เอ็งวิ่งได้เร็วแค่ไหนวะ เฮ้ยหนู แกเนี่ยเคยยืนบนโพเดียมหรือเปล่าจะมาสอนพวกข้าน่ะ เฮ้ยใครวะไอ้ไอ้แว่นเนี่ยใครวะจะมาสอน เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะฮะใจเย็นๆฮะจริงอยู่ครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ใช่นักวิ่งระดับท็อปนะครับไม่ใช่นักวิ่งอาชีพนะครับผมเป็นแค่คนธรรมดานะครับเป็นพนักงานทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับแล้วก็มีเวลาวิ่งบ้างเล็กน้อย แต่อย่างไรก็ตามครับผมก็เป็นคนที่ชอบในการศึกษาหาความรู้เอาความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาตัวเอง และผมก็เห็นว่าไหนๆผมก็มีช่อง YouTube Channel แล้วเนี่ยผมก็อยากจะนำความรู้นั้นมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่สนใจนะครับคุณอาจจะไม่เชื่อคำแนะนำนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าคุณก็อาจจะนำบางส่วนไปช่วยในการพัฒนาการฝึกซ้อมของคุณให้ดีขึ้นกว่าเดิมก็อาจจะเป็นได้ และคำแนะนำที่ผมจะให้ต่อไปนี้นะครับเป็นคำแนะนำที่มาจากนักกีฬาระดับท็อปของประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คือ Sage Canaday หรือว่า Sage Kennedy นั่นเองนะครับ Sage Canaday เนี่ยเป็นนักวิ่ง Ultra Trail Runner นะครับหรือว่านักวิ่งระยะไกลที่มีผลงานติดระดับท็อปของสหรัฐอเมริกามาโดยตลอดนะครับ ถ้าเกิดไม่เชื่อนะครับผมจะขึ้นรายชื่อรายการที่เขาเคยแข่งขัน และก็ประสบการณ์มากมายที่เขาได้ทำมา อีกทั้งนะครับเซจยังเป็นโค้ชที่รับ coaching ออนไลน์นะครับแล้วก็ยังคงทำการลงแข่งขันอยู่จนถึงณปัจจุบันนะครับ รายการที่เซจเข้าร่วมแข่งขันครั้งล่าสุดก็คือฮ่องกงร้อย Ultra มาราธอนหรือจะพูดแบบดัดจริตก็คือฮ่องกงร้อย Ultra Marathon ซึ่งเซจนะครับก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับได้อันดับสามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นท็อปของนักวิ่งชาวอเมริกันที่เข้าร่วมงานในครั้งนี้นะครับถ้าเกิดคุณสนใจนะครับสามารถไปเช็คลิงก์ตรงนี้ได้นะครับก็คือ VO ทู Max Production นะครับนี่คือ YouTube นะครับลองไปดูได้นะครับเอาล่ะกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะรู้สึกจะนอกเรื่องไปเยอะวิดีโอนี้นะครับอาจจะเหมาะกับหลายๆคนนะครับที่กำลังมองหาความท้าทายใหม่นะครับหลายคนที่วิ่งช้ามาตลอดแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับเทคนิคที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมาจากเซจนะครับคุณอาจจะเอาบางส่วนนะครับไปประยุกต์กับการใช้งานการฝึกซ้อมของคุณก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหมด ซึ่งไม่นานมานี้เนี่ยเซจเพิ่งพูดไปในวิดีโออันล่าสุดของเขานะครับเกี่ยวกับ how to run faster นะครับวันนี้ผมจะขอสรุปประเด็นที่สำคัญนะครับออกมาโดยมีประเด็นดังนี้นะครับสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาการวิ่งของคุณให้เร็วขึ้น ประเด็นที่หนึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับคุณจะต้องหัดวิ่งเร็ว และคุณจะต้องทำตัวให้คุ้นชินกับความเร็ว เอ้าหมายความว่ายังไงอ่ะก็แน่นอนนะครับถ้าเกิดลองจินตนาการดูว่าคุณวิ่งช้ามาตลอดเวลาเนี่ยแล้วอยู่ๆคุณอยากจะวิ่งเร็วเนี่ยอยู่ๆจะพรวดพราดวิ่งสปรินต์ไปเลยเนี่ยรับรองว่าคุณไม่ไหวนะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณจะต้องฝึกให้ร่างกายคุ้นชินกับความเร็ว และความเจ็บปวดนั้นบ้าง โดยรูปแบบการฝึกวิ่งเร็วนั้นก็มีหลายรูปแบบนะครับ เช่นการฝึก interval การฝึก tempo หรือว่าการฝึก stride อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูวิดีโอนะครับ การฝึก interval ที่ผมเคยทำไปนะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้ หรือ Sage เขาได้แนะนำว่านะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะฝึกซ้อมวิ่งเร็วเนี่ย ลองใช้สูตรนี้ครับ ให้ลองซ้อมวิ่งเร็วนะครับ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะครับ โดยใช้ความเร็วของคุณประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่คุณสามารถวิ่งได้เร็วที่สุด ไม่ใช่แบบว่า sprint แบบหน้าตาบูบี้ก็ไม่ขนาดนั้นไม่ต้องไม่ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะให้กะประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับทำแบบนี้ สี่ ครั้งให้พักระหว่างรอบประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับการฝึกลักษณะนี้ครับก็จะเป็นการฝึกให้คุณคุ้นเคยกับความเร็ว แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อที่ไม่เคยใช้งานมาก่อนเนี่ยเริ่มปรับตัว แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือน Sage เสมอไปนะครับเพราะว่าคุณอาจจะประยุกต์ให้มันเข้ากับสภาพร่างกายของคุณก่อนก็ได้นะครับยังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับนี่คือประเด็นที่ หนึ่ง ประเด็นที่ สอง สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือเรื่องของการยกขาแล้วก็การดีดขาไปข้างหลัง ซึ่งมีผลอย่างมากในการเพิ่มระยะก้าว อีกทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นเส้นใยแล้วก็กล้ามเนื้อมัดที่ไม่ได้ใช้งาน ให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลองจินตนาการนะครับว่าคุณวิ่งช้ามาตลอดเนี่ยกล้ามเนื้อที่ใช้ในการระเบิดพลังเนี่ยมันไม่ได้ถูกใช้งานเลยนะครับคุณจะต้องมีการกระตุ้นมันบ้างโดยการซ้อมยกขาเช่น high knee drills เขย่งก้าวกระโดดนะครับซึ่งนักวิ่งระดับโลกหลายคนนะครับก็ใช้เทคนิคนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโมฟารายูเซนโบแม้แต่ตัว Sage เองนะครับก็ใช้เทคนิคนี้ในการซ้อมหรือว่าวอร์มร่างกายก่อนที่จะเริ่มวิ่งจริงนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อ หลายคนบอกว่าก้าวยาวแล้วมันจะทำให้เร็วขึ้นจริงเหรอ ถ้าเราไม่สนใจรอบขานั่นแหละครับ Sage นะครับแนะนำว่ารอบขาที่เหมาะสมในการวิ่งเพื่อให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั้น คุณควรจะวิ่งให้ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ รอบนะครับหรือมากกว่านั้นถ้าเกิดคุณทำได้แล้วไม่หัวใจวายไปก่อนนะนะสำหรับนักวิ่งระดับท็อปนะครับอาจจะมีคนที่สามารถวิ่งรอบขามากกว่า สองร้อย ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าระดับเราๆที่เป็นชาวบ้านเป็นนักกีฬาเพื่อสุขภาพทั่วไปเนี่ยควรจะวิ่งให้ได้อย่างน้อยมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ รอบต่อนาที เพื่อให้การวิ่งนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุด ในการวิ่งระยะไกลไม่ว่าจะเป็น ห้าเค สิบเค ฮาล์ฟมาราธอนหรือว่าฟูลมาราธอนเนี่ยรอบขามีความสำคัญมากครับลองจินตนาการว่าคุณวิ่งรอบขาต่ำๆแล้วลากขาต่อแตะต่อแตะไปเรื่อยเนี่ยมันจะสิ้นเปลืองพลังงานมากเพราะว่า contact point หรือว่าเท้าเนี่ยมันจะแช่อยู่บนพื้นมากเกินไปนะครับเหมือนคุณเดินลากขา การยกขาให้สูงขึ้นนะครับหรือว่าการ high knee แล้วก็ดีดไปด้านหลัง รวมถึงการเพิ่มรอบขาให้มากขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้คุณสามารถวิ่งไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น เพราะว่าเท้าคุณกระทบกับพื้นน้อยลง ซึ่งนี่ก็คือประเด็นของการก้าวขาให้ยาว แล้วก็การเพิ่มรอบขาที่เหมาะสมครับ เพื่อประสิทธิภาพการวิ่งที่ดีที่สุดนั่นเอง ประเด็นที่ สี่ ครับ ในขณะที่คุณฝึกซ้อมการก้าวขาให้ยาวขึ้นเนี่ยหรือว่ายกขาให้สูงขึ้นเนี่ยสิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ให้ความระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือ อย่าพยายามเหยียดขา เพื่อที่จะให้ก้าวมันยาวขึ้น เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อการบาดเจ็บของเข่า การลงส้นเท้านะครับ ซึ่งจะทำให้การบาดเจ็บเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย แล้วก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้อมีการยืดเหยียดมากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการฝึกซ้อมเป็นประจำ ฉะนั้นในการฝึกไม่ควรจะฝืนและก็โฟกัสว่าคุณจะต้องเหยียดขาให้ยาวตลอดเวลานะครับ ทางที่ดีที่สุดคือคุณควรจะฝึกควบคู่ไปกับการเล่น weight training หรือว่าฝึกกิจกรรมที่เป็น routine ที่จะช่วยพัฒนากล้ามเนื้ออย่างเช่น high knee drills การฝึก lunge การฝึกการก้าวเหยียด รวมถึงการเล่น weight training ในส่วนของ lower body นะครับ ก็จะทำให้คุณพัฒนากล้ามเนื้อและก็ความยืดหยุ่นนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณสามารถวิ่งได้เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และสามารถก้าวขาได้ยาวขึ้น โดยที่ไม่เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย และสุดท้ายครับ Sage ได้สรุปไว้ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการก้าวให้ยาวขึ้นนะครับ หรือว่าการเพิ่มรอบขาให้ได้รอบขาที่มีความเหมาะสมนะครับ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนาควบคู่กันไปนะครับ ไม่สามารถที่จะไปเด่นด้านใดด้านหนึ่งได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะวิ่งให้เร็วอย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณก้าวยาวอย่างเดียว แต่คุณรอบขาต่ำเหลือเกินเนี่ยระยะทางที่คุณไปได้ ความเร็วที่คุณไปได้ มันก็จะคือสุดท้ายคุณก็ไม่ได้เร็วขึ้น หรือว่าถ้าเกิดคุณเพิ่มรอบขา แต่ว่าระยะก้าวคุณยังสั้น คุณก็อาจจะไม่ได้เร็วขึ้นเหมือนกัน ซึ่งสิ่งที่จะมา support สองอย่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนารอบขาหรือว่าการก้าวให้ยาวขึ้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของระบบการเผาผลาญระบบ cardio ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาปอด การพัฒนาหัวใจ การพัฒนาการหายใจให้มันมีความสัมพันธ์กับการวิ่งนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับก็ไม่มีทางลัดสำหรับการพัฒนาครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะวิ่งให้เร็วขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ คุณก็ต้องให้เวลากับการพัฒนา ถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นนักวิ่งที่ดีนะครับ วิ่งได้อย่างยาวนานแล้วก็ยั่งยืนคำแนะนำเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งสำคัญที่คุณควรเอาไปพัฒนาแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวคุณเองนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกอย่างที่เซจบอกหรือว่าผมบอก สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามถ้าเกิดมีสิ่งใดผิดพลาดนะครับคำอธิบายใดที่อาจจะมีความสับสนบ้าง ผมต้องขออภัยนะครับ เนื่องจากผมเองก็เป็นแค่นักวิ่งธรรมดานะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าคำแนะนำของเซจเนี่ยมีความสำคัญแล้วก็น่าจะนำไปประยุกต์ใช้งานได้ ก็เอามาแบ่งให้เพื่อนๆที่ชอบการวิ่งนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามกิจกรรมอื่นๆที่มีความสนุกสนานบ้าบอนะครับ ลองไปติดตามได้ที่ Where to Run นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับกิจกรรมอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำการรีวิวอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ขอให้สนุกกับการวิ่งครับ สวัสดีครับ